สวัสดีครับ ทุกคนหนูมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนูลืมไลฟ์เมื่อวานหนูก็มาไลฟ์ไม่ทันเพราะว่า หนูมาถึงเชียงใหม่ 5 ทุ่มครึ่งมั้งแล้วก็กลับหอก็เที่ยงคืนพอดีเลยไม่ได้ไลฟ์ หน้าเป็นไรคือว้าย spoil content แล้วกันนะคะ spoil content ทุกคนอย่าตกใจหน้าหนูนะ คอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ spoil content ช่วงนี้ดู story IG ได้ไหมหนูต้องกดเข้าไปดูอะทุกคนต้องกดเข้าไปใน DM ทุกคนได้ยินเสียงไหม <laughs> คือหนูแวบมาก่อนเพราะหนูลืมไลฟ์วันนี้วันที่20แล้ว <laughs> เมื่อวานหนูก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าถึงเชียงใหม่ ก็ปาไป 5 ทุ่มครึ่งละ แล้วก็กลับหออีกก็เที่ยงคืนพอดีแล้ววันนี้หนูก็ไปสอบแล้วก็ มีถ่ายคอนเทนต์นะ ฮัลโหลคิดถึงหน้าเป็นไร มีถ่ายคอนเทนต์ทุกคนถ่ายคอนเทนต์อย่าเพิ่ง อันนั้นนะ คือหนูอยากมาไลฟ์ยาวๆมากแต่ว่าก็ยังไม่ว่างสักทีแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีสอบอีก <laughs> หนูจะบ้าใจ โอเคเราจะไม่พูดเรื่องหน้าแล้วนะคะ ถือว่าบอกไปแล้ว คอนเทนต์คริสต์มาสแน่ๆใช่ถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ย ขอให้สอบผ่านนะคะขอบคุณค่ะไม่รู้จะผ่านไหมเนี่ย <coughs> เสียงเพลงดังมาก สอบเสร็จยังไม่หมดเลยค่ะคือสอบอีกแล้วสอบปลายภาคแล้วแล้วก็ ต้องย้อนสอบอีกอะ ทุกคน สอบสู้ๆนะเจอกันฮาโลวีนได้เลย คือหนูไม่ได้บิดนะแต่แบบมันไม่ว่างมาจริงๆเมื่อวานก็มาไม่ทันนะคะ ส่งใจให้กับการสอบนะขอบคุณนะ เหมือนมากค่ะ เหมือนอะไรคะ นี่ ทุกคน โอ้โห โคตรหล่อเลยอะ <coughs> ขอบคุณครับ หนูน่าจะมาแค่6 นาทีนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ หนูไม่อ้อมค้อมแหละ ด้วยหน้าแบบนี้แหละ ทุกคนก็น่าจะเห็น เรื่องโปรเจกต์นะคะ ไปประเทศจีนนะคะ ก็ หนูอยากไปค่ะ ทุกคนหนูอยากไป หนูรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ รู้สึกว่าเหมาะกับหนู เพราะว่าหนูก็อาจจะไม่ได้เก่งจีนหรอก แต่ว่าแค่แบบว่าคุ้นชินกับภาษาจีน แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นแนวที่เข้ากับเราด้วย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะคะ อุ้ย เฮ้ย เจอเลย หนูรู้สึกว่าถ้าไม่ได้กิจกรรมนี้หนูไม่รู้ว่าครั้งหน้าหนูจะมีโอกาสได้อีกไหม ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลย โอกาสนี้มาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับหนูด้วย น่าจะเข้ากับหนูด้วย หนูก็เลย อยากไปนะคะ ทุกคน หน้าไม่หมวย แต่ไปจีนได้ไหม <laughs> ก็เอา ก็เต็มที่เท่าที่เต็มที่ได้ นะคะ หนูรู้สึกว่าถ้าได้โปรเจกต์นี้รู้สึกว่า มันไม่ใช่ครั้งเดียวแน่ๆที่ได้ไปจีนอะ คิดว่าน่าจะได้ไปหลายรอบแน่สำหรับหนูนะ ถ้ามันต้องมีทำเพลงอะไรอย่างงี้ด้วย อาจจะแบบคล้ายๆหน้ายักษ์หรือเปล่า อะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าได้น่าจะคุ้มแน่เลย แล้วก็ได้โกอินเตอร์ด้วยนะคะ <laughs> ก็ หนูขอฝากทุกคนด้วยนะคะ <coughs> ทุกคนอยากให้หนูเต้นเพลงจีนอะไรไหม ส่งมาได้นะ จริงนะหนูรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ครั้งนี้ว้าย กางเกงเปื้อนถ้าหนูไม่ได้ครั้งนี้ครั้งหน้าหนูก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า ชอย หนูอยากให้ทุกคนไปดูหนูที่จีน แบบเปลี่ยนสถานที่บ้าง <laughs> เปลี่ยนสถานที่ดู ตอนนี้ ก็ต่อสู้กับภาษาจีนอยู่เหมือนกันนะคะ จะบ้าตาย <coughs> อยากไปเซี่ยงไฮ้ค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์เอ๊ะ ได้ใช้ตังค์หรือเปล่า มีแต่ใช้ตังค์ไปโรโชว์นะคะ หนูไม่เคยไปจีน เคยไปแต่มาเก๊า เดี๋ยวออกไปซื้อเซี่ยงไฮ้มากิน ไปเซี่ยงไฮ้กันทุกคนอยากไป แล้วยิ่งเป็นประเทศจีนด้วยก็เลยแบบโอ้ย คิดว่า นี่แหละ โปรเจกต์ของเรา พี่นะเขาเรียกแล้วเหรอ จีน่า หนูจะต้องไปเร็วๆนี้นะคะ จีน่า เขาเรียกแล้วใช่ไหม คิดถึงอ่ะ โอ๊ย ตกใจหมดเลย คิดถึงนะ คิดถึง ใช่ค่ะ มีงานต่อ แล้วพรุ่งนี้หนูสอบ <laughs> หนูจะเอาอะไรไปสอบเนี่ย คิดถึงนะครับ ทำสอบพรุ่งนี้ดีๆ สู้นะพี่ครับ รัก บ๊ายบาย สู้ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ถ้าใครยังไม่มีรูปสวยๆที่บ้านนะคะ ก็สามารถซื้อแคนวาสได้นะคะ สู้ๆเท่าที่ไหวจริงเท่าที่ไหวนะคะ เอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่เต็มที่คิดถึงพี่นาคนสวยสุดไว้เจอกันสิ้นเดือนนี้นะครับได้เลยครับคิดถึงมากคิดถึงแล้ว ขอให้สอบได้คะแนนดีนะขอบคุณนะสอบกี่โมงสู้นะขอบคุณครับ สอบเช้าเลยสู้ครับสอบสู้ๆและอ่านหนังสือด้วยใช่หนูว่าจะไปร่วมกับเขาแล้วก็ไป ดู iPad ด้วยเนี่ย สอบจีนค่ะทุกคนจะบ้าตายบ๊ายบายส่งใจให้กับสอบขอให้สอบได้ไปจริงครับ ขอบคุณครับ หนูตั้ง อะไรหนูจะพูดอะไรโอเคหนูสัญญาว่าถ้าหนูจะได้ไปจีนนะคะหนูจะแต่งหน้าโตยินที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ เขาเรียกแล้วบ๊ายบายส่งกำลังใจให้ขอบคุณครับสอบเพื่อสู้ๆนะท่านี้ก็ไม่สำคัญอุ้ยสู้นะนี่เยอะกว่าอุ้ย แต่คิดไปคิดมาก็เท่ากันนะ ส่งกำลังใจให้เขาที่เรียนการสอบ สู้ๆนะขอบคุณครับสู้นะ ไปแล้วทุกคน ขอโทษนะที่มาได้แป๊บเดียว เดี๋ยวหนูมาอีกนะคะทุกคนบ๊ายบาย